บทที่สิบสอง
บทที่สิบสองชยาสันนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพัง ละสัง
ละสัง
เยปิวิงสูนาลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปทินทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปทินทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปทินทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหะ หะทะเยเมอนุรุทโธสาลิปุตโตจะทักขิเนโกนทัญญทัญโยปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทักขิเนตวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวา
วาทโก
วาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปทินทาสิคุณากโล ปุณโน
ปุณโน
อังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัจจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติสันทิตา ละตานังปุระโตอาสิทาคินีเมตตาสุตตะกังทัชคังปัญชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมละปะลินตันจะอาตานาปิยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาตากาละสันติตาชินานา นาวะละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาทสัญชาตาภา
หิลัน
พาหิลัน
นั
นัต
นัตตุ
ตุปัทถวาตะอะเสสาวิมะยังยันตุอนันตชินะ
ตะ
ชินะเตชะสาวัสสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมันนัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตา ชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ
บทที่สิบสาม
บทที่สิบสามพาหุงสหัสมพินิมมิตาสา
มิตาสา
อุทันตังคีมีขลังอุทิตะโคลัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลา
มาลา
มาลาติเลกะมะพิยุ
ติ
ติ
ตะ
ยุ ติตะสัพพะลันติง
สัพพะลันติง
โคลัมปนาละวะกะมัคขะมะทัตทะยัตถังขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคะชะวลังอติมันทภูตังมัน ทาวะขิจักกะมะนะ มะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตัมภุเสกะวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อุคิต
อุคิตะขัต
ทะ
ขะมะติ
มติ
หัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิ
อิทธิพิสัง
สังฆตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะอัต
ถะ
กัตถะมุทะลังอิวะคัมพินียาจินจายะทุ ทุตถะวะจะนังชนะกายมันนีสัน
สันเตนะ
สันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอัปติอัตถภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังภุชคังวิ
วิภู
พุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะ ทะมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชะเคนะสุทันทะหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพินาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสารเตมตันติ
มทันตีหิตาวา
หิตวานะเนกวิวิ
วิวิ
ธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอาทิคะเมยะนะโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปะ
สัพพะปานินาง
สัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวันเจนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตตโตตโน เอวังตวังวิ
วิช
ชโยโหหิชยันสุ
ชยะ
ชยมังคะเลอปะราชิตปัลลังเกสีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโต
ปะ
ปะโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปะ
สุปะ
พาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังโพ
พม
พระ
พะ
ลันหามะ
จา
กาลิสุ ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินังปทักขินากา นิกัตตวานะละพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
บทที่สิบสี่
บทที่สิบสี่ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันเตปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมันนานวกาจะโลจะ
จะ
ภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ
จะอัต
จะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปติญจะเตสัมเพปิทุกขันสะกะโลนตุสังขยังทาตุจิลังสะตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคละสังโฆโหนตุสมังโคว
วะ
วะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมหิลักขตุสัมธัมโมทสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุ สัมปาปุเนยยามะธัมมีอภิ
ริย
อริยปะเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน
ธัมสัม
สัมมาทาลังปะเวนชันโตกาเลเทโวปวัสสตุปวัสสตุ
วุฒิ
วุฒิภาวายะ
วายะสัต
สัตตานังสามิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตะ
ละชัง
อัตตะละชังนิจจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพเพสัพพทา